เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะขอตั้งวงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปจากนี้ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องดังค่ะที่จะหยิบยกนะฮะเรานักแสดงลิเกในชีวิตจริงค่ะมาถ่ายทอดในซีรีส์เรื่องขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะฮะเรื่องนี้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่อเรื่องว่าขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกค่ะเป็นซีรีส์วายค่ะคุณผู้ชมที่หลายๆคนบอกว่ารอคอยมานานแล้วกับโปรเจกต์นี้นะฮะหลังจากที่มีการเปิดตัวว่าจะหยิบบทประพันธ์นี้นะฮะแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์หลายๆคนก็รอว่า ดารานักแสดงคนไหนจะมารับบทบาทนี้บ้างและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขานอกจากดารานักแสดงแล้วนะฮะได้นักแสดงลิเกในชีวิตจริงค่ะมาร่วมแสดงด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเพราะเอกลักษณ์อัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยค่ะจะถูกถ่ายทอดลงในซีรีส์วายและซีรีส์วายก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่จะดังไกลไปทั่วโลกนั่นหมายความว่าลิเกไทยจะดังไกลไปทั่วโลกอีกแล้วมาคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงโดยเฉพาะนางเอกของเรานะฮะหลายๆคนบอกว่าชอบจังเลยนางเอกน้องปอยนะฮะนั่นก็คือน้องปอยเนี่ยแหละนางเอกในตาสละอิเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาและที่สำคัญไปมากกว่านั้นน้องเนี่ยเป็นนางเอกลิเกในชีวิตจริงในคณะสอนรามน้ำเพชรนะฮะเป็นคู่ขวัญกับน้องแบงค์สอนรามนี่แหละค่ะแต่ในเรื่องนี้ค่ะน้องปอยต้องมาประกบกับน้องซาเล้งน้องลีออนและน้องเบิร์ดเดย์รวมไปถึงดารานักแสดงอีกมากมายค่ะถามว่าพี่เล็กซี่เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรมันจะกลมกล่อมไหมและการเอาลิเกเนี่ยมาอยู่ในซีรีส์เนี่ยมันจะสนุกสนานหรือเปล่านะฮะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยดูชื่อเรื่องก่อน ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะฮะ Let me into your heart นะฮะต้องบอกว่าเขามีการบวงสรวงเปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่ากำลังจะเดินเครื่องถ่ายทำซีรีส์แล้วนะฮะวันบวงสรวงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านักแสดงเนี่ยนะคะก็มีการลำถวายด้วยซึ่งบริษัทนะฮะแดนสองห้า Entertainment นะฮะก็หยิบซีรีส์วายเรียกว่าเป็นซีรีส์วายลิเกค่ะมาทำเป็นซีรีส์วายในครั้งนี้นะฮะผลงานจากปลายปากกาของนักเขียนชื่อดังพีพิชานั่นเองค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาดารานักแสดงอย่างที่เล็กซี่กล่าวไปน้องซาเล้งนะฮะน้องลีออนค่ะนี่คู่นี้ก็จะมาประกบคู่กันนะฮะจะมาเชือดเฉือนคารมกันในซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะดูการแต่งตัวก่อนนะฮะแต่งตัวเป็นแบบ นักแสดงลิเกกันเลยนั่นหมายความว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นที่โรงลิเกลิเกหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆนอกจากมีน้องซาเล้งมีน้องลีออนแล้วนะคุณผู้ชมน้องเบิร์ดเดย์ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนนะที่โอ้โห ลีลาออดอ้อนแม่ยกสุดๆค่ะแต่งชุดลิเกเมื่อไหร่นั้นน้องเบิร์ดเดย์เนี่ยหัวใจละลายใครที่ได้เห็นน้องเบิร์ดเดย์เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าหลง love หลงรักกันไปตามๆกันและอีกหนึ่งสาวค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องปอยลูกท่าเรือนะฮะหรือน้องปอยธนัชชาค่ะสาวคนนี้เล็กซี่มีโอกาสได้เจอแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์น้องปอยนะน้องปอยบอกว่าตื่นเต้นมากๆปกติเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยก็จะเล่นลิเกอยู่ที่โรงลิเกนะฮะก็ต้องบอกว่าคือไม่เคยมาใช้ชีวิตการเป็นดาราครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้นะฮะเธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากกับการเป็นดารากับการเป็นนักแสดงเพราะปกติเนี่ยจะร้องรำอยู่บนเวทีซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่น้องเนี่ยนะฮะมาเวิร์กช็อปหรือว่าทุกครั้งที่น้องเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นซีรีส์วายเนี่ยน้องบอกว่า ต้องฝึกฝนอย่างมากต้องมีการปรับตัวมากขึ้นด้วยนะฮะเอาเป็นว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ของน้องปอยละกันคุณผู้ชมคือน้องปอยเนี่ยนะฮะก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากๆด้วยเช่นกันวันที่บวงสรวงเนี่ยนะฮะก็มีแฟนคลับของน้องปอยลูกท่าเรือหรือน้องปอยนางเอกลิเกคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยนะฮะมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากๆด้วยเช่นกันนอกจากนักแสดงที่บอกไปแล้วน้องปอยน้องซาเล้งน้องลีออนน้องเบิร์ดเดย์แล้วคุณผู้ชมขายังมีนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องอะตอมนะฮะน้องคูเปอร์ค่ะน้องสิงหาน้องโจเซฟนะฮะคุณส้มโอยนรตีโคมกลองนะฮะรวมไปถึงเบต้าค่ะน้องมิกนะฮะแล้วก็น้องนุค่ะนิวครันที่นี่หลายหลายคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูกรี๊ดเขามากเลยนะฮะนุนิวครันที่น่ารักจริงๆรวมไปถึงตินตินนิวครันที่ด้วยนะฮะรวมไปถึงน้องกิ๊กค่ะนิวครันที่และก็ดารานักแสดงอีกมากมายนะฮะถามว่าจะได้ชมเมื่อไหร่กับซีรีส์วายเรื่องนี้ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก เร็วเร็วนี้นะฮะเพราะตอนนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเขาบวงสรวงไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีการถ่ายทำแล้วนะฮะถ่ายทำความคืบหน้าเป็นอย่างไรเนี่ยรายการใส่สีตีข่าวจะเอามาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆค่ะใครคู่กับใครบ้างอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเท่าที่เล็กซี่มองนะน้องซาเล้งเนี่ยน่าจะคู่กับน้องลีออนส่วนน้องปอยนะฮะก็คู่กับเบิร์ดเดย์ไหมหรือปอยจะเป็นหญิงเดี่ยวนะฮะไม่มีคู่ไรคู่นะฮะส่วนเบิร์ดเดย์อ่ะก็ไม่แน่นะซาเล้งลีออนเบิร์ดเดย์เบิร์ดเดย์หรือจะไปคู่กับปอยหรือปอยจะไม่มีคู่หรือเบิร์ดเดย์ก็จะไม่มีคู่นะฮะเอาเป็นว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งถามเล็กซี่ตอนนี้ว่าใครคู่กับใครแต่ที่แน่ๆค่ะรอเลยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับทุกคนทราบอย่างแน่นอนนะคะว่าเป็นเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับลิเกลงลิเกค่ะแล้วก็ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกพระเอกลิเกเขาชอบกับพระเอกลิเกได้อย่างไรนะฮะก็ต้องบอกว่าอยากจะให้นะฮะสนับสนุนกับซีรีส์วายเรื่องนี้ด้วยขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกเพราะเอกลักษณ์ของไทยค่ะอย่างลิเกเนี่ยจะไปอยู่ในซีรีส์วายเรื่องนี้และก็เป็นกำลังใจให้กับ ละครซีรีส์วายเรื่องแรกของน้องปอยลูกท่าเรือนะฮะนางเอกในตาสละอีคณะสอนรามน้ำเพชรด้วยนะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกกับการเข้าสู่วงการเลย และก็เป็นการเข้าสู่วงการที่สวยงามมากๆของน้องปอยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องปอย และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการสร้างซีรีส์วายเรื่องนี้นะฮะให้ถูกใจคนดูมากที่สุดฝากด้วยกับซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ